สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรค่ะ เป็นการดูดวงประจำเดือนธันวาคม 2563 นะ เราก็จะมาดูกันให้ล่วงหน้าเป็นประจำแบบนี้ทุกๆเดือนกันอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ก้าวสู่เดือนสุดท้ายของพุทธศักราช 2563 กันอยู่แล้วนะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับช่วงที่ผ่านมานะชาวมังกรสมัยทราบดีนะคะว่าก่อนหน้านี้ชาวลัคนาราศีมังกรเจอปัญหาสารพัดสารพันเลยนะ เราจะมาดูกันเลยว่าในเดือนธันวาคมนี้ คุณมีเกณฑ์จะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรื่องกันนะสมัยขอเกริ่นสักนิดนึงค่ะสำหรับท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกร ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือว่ายังไม่ทำการเช็คลัคนา ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์โดยประมาณนั่นเองนะคะโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรว่าในเดือนธันวาคมนี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวมังกรคะสมัยขอพูดไปถึงก่อนหน้านี้นะ เพราะว่าสมัยมีเพื่อนเป็นชาวลัคนาราศีมังกรอยู่ประมาณ 2-3 คนนะคะ ซึ่งเจอมาเลยนะกับคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวว่าปัญหาค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน ความรักนะคะ และบางคนก็หนี้สินเยอะแยะมากมายนะ คือเรียกได้ว่าปัญหาของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยมาทุกรูปแบบเลยค่ะ และบางทีการเจอปัญหาแต่ละครั้งของชาวมังกรมันไม่ได้มาทีละปัญหานะ บางทีมาพร้อมกัน 2-3 ปัญหาแบบนี้คือสมัยเข้าใจเลยนะว่าชาวมังกรค่อนข้างหนักกันเลยทีเดียวนะคะ และในเดือนธันวาคมนี้เนี่ยดาวพระเสาร์ค่ะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือน ดาวประจำตัวของคุณ ได้โคจรมาทับลัคนาค่ะทำการยกย้ายราศี ย้ายจากราศีธนูมาสู่ราศีมังกรนะคะ มาทับลัคนาของชาวลัคนาราศีมังกรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะคะ วันที่ 5 ธันวาพอดีเลยนะคะ ตรงนี้จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมังกรมีพลังมากยิ่งขึ้น มีความเข้มแข็ง มีแรง มีกำลังใจมากยิ่งขึ้น แต่ทำไมไม่ได้หมายความว่าปัญหาต่างๆมันจะลดน้อยถอยลงไปนะ ปัญหาต่างๆมันจะยังมีอยู่ คุณจะเหนื่อยอยู่ คุณจะต้องต่อสู้ฝ่าฟัน แต่มันจะดีขึ้นค่ะ มันจะเป็นช่วงที่มันค่อยๆขยับดีขึ้นน่ะ มันเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมังกรต้องตั้งหลักได้ จะตั้งตัวได้ ขาที่ยืนอยู่จะแข็งแรงมากขึ้น ประมาณนั้นเลยนะ ถ้าเปรียบเทียบกับคนที่ยืนอยู่เมื่อก่อนมังกรก็จะยืนเซเซ จะยืนเซเซยืนไม่ค่อยตรงแต่ณตอนนี้เลยนะคะหลังจากวันที่5ธันวาคมชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยจะค่อยๆยืนตรงขึ้นเรื่อยๆมันไม่ได้อยู่ดีๆมายืนตรงได้ทันทีนะมันจะค่อยๆเซน้อยลงค่ะจะค่อยๆเซน้อยลงและในที่สุดมันจะตรงได้ดาวพระเสาร์จะอยู่ในตำแหน่งนี้ไป2ปีกว่าเลยนะรอบวงโคจรของดาวพระเสาร์ค่อนข้างนานค่ะดาวเจ้าเรือนของคุณมาทับลัคนาและได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้มันไม่ได้หมายความว่าจะส่งผลดีให้คุณเต็ม 100% แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะส่งผลเสียให้คุณเต็ม 100% เช่นเดียวกันชาวลัคนาราศีมังกรลักษณะของคุณจะเป็นในลักษณะที่ต้องเหนื่อยก่อนและจะสบายทีหลังทุกอย่างจะต้องแลกมากับหยาดเหงื่อแรงกายทุกอย่างจะต้องเจอกับอุปสรรคที่คุณทำอยู่มันอาจจะเจอกับปัญหามันจะไม่ได้ราบรื่นมันจะไม่ได้ง่ายเสมอไปอ่ะบางคนมาลงทุนทำอะไรก็เจอปัญหาติดโควิดและนะตั้งแต่ต้นปีนะคะกำลังจะเริ่มทุนกำลังจะเริ่มลงทุนกำลังจะไปได้สวยโควิดมาแล้วจะต้องมาแก้มือกันแล้วว่าจะต้องทำยังไงวางแผนรับมือเตรียมตัวเปลี่ยนแปลงปรับปรุงต่างๆนานาบางคนทำงานอยู่ดีๆเพิ่งสมัครงานได้อ้าวบริษัทให้ออกคือหลายๆเหตุการณ์มากๆนะคะที่ผ่านมาในช่วงปี 2563 ค่อนข้างที่จะกระทบมากๆเลยทีเดียวนะแต่พอปลายปีนี้เป็นต้นไปดาวพระเสาร์มาโคจรเดินหน้าแบบนี้นะคะและอยู่ในตำแหน่งนี้ยาวไป2ปีกว่าอะไรหลายๆอย่างจะลงตัวและเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นนะคะอย่าลืมว่าเสาทับลัคเนี่ยคือตอนนี้ดาวพระเสาร์มาทับตัวคุณนะคะเสาทับลัคนามันต้องเจอกับอุปสรรคมันต้องเจอกับปัญหาหรือบางคนต้องเจอกับภาระที่มันหนักอยู่แล้วภาระการเลี้ยงดูลูกเลี้ยงดูครอบครัวรับผิดชอบนู่นนี่นั่นมากมายจะต้องรับผิดชอบชีวิตพนักงานหลายๆคนนี่ถ้าใครเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของร้านค้านะก็จะต้องแบกรับค่าใช้จ่ายอะไรที่มันมากๆเนี่ยตรงนี้บอกเลยนะว่าจะต้องเจอกับความเหนื่อยและหนักอย่างมากเลยแต่ขอให้รู้ไว้เลยค่ะชาวมังกรถ้าคุณหยุดสู้เมื่อไหร่คุณแพ้เมื่อนั้นเลยนะแต่ถ้าคุณสู้แล้วคุณไปต่อแล้วคุณลุยเดินหน้าต่อคุณจะเจอกับทางสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะนะจะต้องบอกเลยนะคะและในช่วงวันที่ 14 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะดาวพระพฤหัสก็ได้มาโคจรอยู่ร่วมด้วยยกย้ายราศีเช่นเดียวกันนะคะมาอยู่ในเรือน มาอยู่ในราศีมังกรแบบนี้เนี่ยดาวพระพฤหัสเป็นดาวแห่งความเจริญเป็นดาวแห่งปัญญาค่ะชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องรู้ไว้เลยว่าในช่วงที่ดาวพระพฤหัสและดาวพระเสาร์โคจรอยู่ด้วยกันแบบนี้ย่อมเกิดการเปลี่ยนแปลงและชาวมังกรจะต้องงัดเอาความรู้ความสามารถของตัวเองจะต้องใช้ปัญญา จะต้องใช้สติของตัวเองมาแก้ไขปัญหา มาบริหารจัดการมาวางแผนให้เต็มที่นะคะ และมันจะเจอกับความสำเร็จได้ อันนี้โดยเฉพาะในเรื่องของการงานเลยนะ การงานใดๆที่คุณทำแล้วมันติดขัดอยู่ การติดต่อประสานงาน การเจรจาการเข้าหาผู้ใหญ่ต่างๆนานา อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ราบรื่นคุณต้องใช้ความคิดความสามารถสติปัญญาของคุณล้วนๆเลยนะ งัดออกมาให้หมดค่ะ และนำมาใช้นำมาปรับปรุงนำมาแก้ไขพัฒนางานของคุณนะคะ ยังไงมันต้องเจอกับการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะ ในเรื่องของการงานนะคะ ตรงนี้ต้องบอกเลยนะ เพราะว่าดาวสองดวงมาอยู่ในเรือนนี้ มาอยู่ด้วยกันในเนื้อในตัวของคุณทับเนื้อทับตัวเลยแหละ ดาวพระเสาร์มาทับลัคนา ดาวพระพฤหัสมาทับลัคนา มันโดดเด่นมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรที่จะต้องเจอกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ จะต้องบอกไว้ตรงนี้เลยนะคะ ต่อมาเรามาดูที่ดาวพระอังคารกันบ้างค่ะ ดาวพระอังคารนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีมังกร ได้มาโคจรเป็นเกษตราธิบดีในช่วงปลายเดือนธันวาค่ะ นั่นก็คือวันที่ 28 ธันวาคม 2563 มาอยู่ในเรือนที่ 4 มาอยู่ในเรือนพันธุนะคะ ตรงนี้จะส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีมังกรเลยนะ คือมาอยู่ในเรือนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีโอกาสเฮงวันที่ 1 มกราคม 2564 เนี่ยคุณมีโอกาสเฮงจะต้องบอกเลยนะ ชาวมังกรนะคะ อาจจะได้โชคได้ลาภได้ลาภลอยมาแบบไม่คาดคิดนะคะ จะดาวเจ้าเรือนลาภะมาอยู่ในเรือนที่มีกำลังแบบนี้เนี่ยโอ้โห ไม่ลองไม่รู้นะ แต่การลองการเล่นแต่ละครั้งไม่อยากจะให้เยอะแยะมากมายนะคะ อยากจะให้ออมมือไว้ด้วยนะ และมันมีโอกาสเป็นไปได้เลยนะคะ ที่ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยจะมีธุระมีธุรกรรมที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของญาติพี่น้อง บ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าพันธุเนี่ยก็จะหมายถึงบ้านรถที่ดิน หมายถึงครอบครัว หมายถึงญาติพี่น้องของคุณนะคะ และการเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันตรงนี้มันจะออกมาในรูปแบบที่ดีด้วย เพราะว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเข้ามาอยู่ในเรือนพันธุแบบนี้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้มองหาซื้อบ้านซื้อรถ อาจจะมีเกณฑ์ที่คุณได้กลับมาอยู่ดูแลคุณพ่อคุณแม่ หรือมีเกณฑ์ที่คุณพ่อคุณแม่ให้โชคให้ลาภกับคุณเป็นไปได้เลยนะ ตรงนี้เนี่ยส่งผลดีกับคุณเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ขอเสริมขอเพิ่มเติมในเรื่องของเรือนมรณะสักนิดนึงค่ะ ดาวพระอาทิตย์นะเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ ได้ทำการโคจรเข้าเรือนวินาศค่ะ ตรงนี้นะสมัยอยากจะให้ระมัดระวังเรื่องการเดินทางสักนิดหนึ่งนะ มรณะเนี่ยหมายถึง สิ่งที่คุณจะต้อง ยกย้ายเปลี่ยนแปลง อาจจะหมายถึงการเดินทางก็ได้ อาจจะสถานที่ที่คุณจะต้องยกย้ายเปลี่ยนแปลงเนี่ยให้ระมัดระวังให้ดีนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการเดินทางคุณจะต้องเช็ครถเช็คราให้ดี มันอาจจะเกิดเหตุการณ์เฉี่ยวชน หรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยแบบทันทีทันใดนะคะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนมรณะ ได้โคจรเข้าเรือนวินาศแบบนี้คำว่าวินาศมันก็บอกตรงตัวอยู่แล้ววินาศหมายถึงปุบปับฉับพลันนะคะหมายถึงทันทีทันใดหมายถึงแบบที่เราไม่ทันตั้งตัวนั่นเองนะตรงนี้ต้องระมัดระวังให้ดีสมัยฝากในเรื่องของการเดินทางฝากในเรื่องของสุขภาพฝากในเรื่องของการยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานที่ของคุณนะคะถ้าเกิดต้องไปทำงานสถานที่ใหม่ๆที่ไม่คุ้นชินก็อยากจะให้ระมัดระวังให้ดีอาจจะเป็นอุบัติเหตุนิดๆหน่อยๆเดินลื่นล้มมีดบาดมือหรือขี้หลงขี้ลืมทำโทรศัพท์ลืมไว้แล้วไม่ได้เอากระเป๋าตังค์หายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะต้องระมัดระวังเลยนะคะแต่ดาวพระพฤหัสนะขอพูดถึงดาวพระพฤหัสอีกอย่างหนึ่งดาวพระพฤหัสมาทับตัวเนี่ยถือว่าโอเคนะคะดาวพระพฤหัสมาอยู่ในตำแหน่งนี้ถือว่าดีมากๆส่งผลดีให้คุณกับชาวลัคนาราศีมังกรเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะชาวมังกรแม้ว่าคุณจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันแต่สิ่งดีๆมันจะเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะขอฝากเรื่องการเงินไว้สักนิดหนึ่ง อยากจะบอกเลยนะว่าการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรมีเกณฑ์ที่จะขยับดีขึ้นนะคะไม่ต้องดูดาวอื่นดาวเจ้าเนื้อเจ้าตัวดาวประจำตัวของคุณมาทับลัคนาแล้วเนี่ยอยู่ยาวแบบนี้ไป2ปีกว่าคุณจะตั้งรากฐานที่มั่นคงได้เพราะฉะนั้นการเงินของคุณมันจะค่อยๆขยับดีขึ้นอย่างแน่นอนขอให้วางแผนการเงินให้ดีนะคะขอให้วางแผนการเงินให้ดีอะไรที่ไม่จำเป็นอย่าเพิ่งจับจ่ายใช้สอยแต่ถ้าเป็นเงินที่เราต้องใช้ไปในการลงทุนก็สามารถลงทุนได้นะไม่ใช่ว่าลงทุนไม่ได้ลงทุนได้เริ่มต้นได้แต่คุณอาจจะต้องเจอกับอุปสรรคปัญหาต่างๆขอให้ต่อสู้ฝ่าฟันมันจะสำเร็จได้นั่นเองค่ะดาวสุดท้ายแล้วที่สมัยจะพูดถึงนั่นก็คือดาวพระเกตค่ะดาวพระเกตได้มีการเข้าเรือนวินาศด้วยนะตรงนี้จะต้องบอกชาวลัคนาราศีมังกรว่าคุณจะต้องพยายามทำบุญทำทานให้เยอะกว่าลัคนาราศีอื่นๆเลยนะคำว่าทำเยอะเนี่ยไม่ได้หมายความว่าปริมาณเงินจะต้องเยอะนะคะเพียงแค่ให้ทำบ่อยๆอ่ะนะเอาอาศัยความบ่อยอ่ะเราบริจาคเสื้อผ้าที่เราไม่ได้ใช้แล้วก็ได้พาคุณพ่อคุณแม่ไปกินข้าวทำบุญกับท่านไหว้พระขอพรท่านนะคะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชาอยู่ไปไหว้ศาลหลักเมืองบริจาคค่าน้ำค่าไฟให้วัดนะคะโอนเงินไปทำบุญกับโรงพยาบาลที่ยากไร้นะทำบุญกับศพไม่มีญาติหรืออะไรตามก็ตามแต่แล้วแต่คุณสะดวกเลยเพราะว่าดาวพระเกตเนี่ยเป็นดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นดาวของเจ้ากรรมนายเวรเป็นดาวของบรรพบุรุษที่ได้ล่วงลับไปแล้วและมาโคจรเข้าเรือนวินาศแบบนี้ต้องเร่งทำบุญทำทานค่ะชาวมังกรคะอีกประการหนึ่งคือจะต้องสวดมนต์บ่อยๆเลยนะจะช่วยเสริมบุญจะช่วยเสริมกำลังให้กับคุณได้ค่ะก็ฝากไว้คร่าวๆเท่านี้นะชาวลัคนาราศีมังกรไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ